มื้อนี้สิพามาดัดแปลงกับข้าวแบบบ้านๆจ้ะ ปลาดุกเนาะ ผู้ใดซื้อมากินบ่เบิดจ้ะ เอาก้างออกค่ะ แล้วก็ตามด้วยมดแดงเด้อจ้ะเด้อ มดแดงหรือว่าบักนาวจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้บักนาวแพงก็เลยเอามดแดงแทนเนาะค่ะเนาะ ไปแหย่ไข่มดแดงก็โตมันก็เอามาก้อยปลาจ้ะเนาะ ก้อยผงจ้ะ เอามดแดงใส่แล้วเนาะค่ะ ก็คั้น คั้น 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 คั้นจ้ะ แล้วก็เน้นความส้มจักหน่อยเนาะค่ะ ให้มันส้มถึงนั่นแหม ถ้าบักนาวก็สองสามหน่วยจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าคันมันส้มบ่ถึง ปลามันก็จะบ่แข็งแหม ถ้าอันมันส้มถึงนี่ค่ะ เฮาคั้น คั้นไป คั้นไป มันก็จะแข็งจั่งซี้ค่ะ แข็งเข้า แข็งเข้าจั่งซี้นี่ล่ะ คือส้มได้เนาะ แล้วก็ไปปั้นน้ำออกจ้ะ ฉากปั้นน้ำนี่บ่ได้อันถ่ายให้เบิ่งเด้อ บ่มีไผถือกล้องจ้ะ ปั้นน้ำออกเป็นก้อนเป็นก้อนจั่งซี้เนาะ ปั้นน้ำออกดีค่ะ แล้วก็มาเอาช้อนแต้ออกค่ะ ให้มันเป็นผงค่ะ เนาะ แล้วก็เอาไปปรุงจ้า มีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ข้าวคั่วจ้า ข้าวคั่วเด้อ ข้าวคั่วเองได้ก็สิหอมแฮงค่ะ บ่ต้องเป็นข้าวคั่วซื้อค่ะ ข้าวคั่วซื้อก็บ่ค่อยหอมปานใด แล้วก็บักพริกป่นจ้า มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็ใส่ลงไปเนาะจ้ะ ผงนัวจ้ะ อยากนัวน้อยนัวหลายนัวเลิกส่ำใดก็ใส่ลงไปจ้า แล้วก็คนอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เมนูนี้เป็นเมนูที่แบบว่า โอ้ ใส่ อย่าลืมค่ะ อย่าลืมปลาแดกค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือจักหน่อย บางคนบ่กินปลาแดกก็ใส่น้ำปลาเด้อค่ะเด้อ เมนูนี้เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นแต่ปลาดุกเด้อค่ะเด้อ ปลานิลปลาหยังก็ได้ เฮาซื้อมาหลาย เฮากินบ่เบิดจั่งซี้ค่ะ ก็มาเฮ็ดได้เนาะค่ะ ตามด้วยหอมค่ะ หอมแล้วก็หัวข่าเนาะค่ะเนาะ อันขาวๆหน่อยๆ คือหัวข่าอ่อนค่ะ มาคั่นๆๆ หั่นๆ หน่อยๆ แล้วก็นี่ล่ะค่ะ คนใส่กันแค่นี้ล่ะค่ะ ก็จบแล้ว ซิมรสชาติที่มันเฮามักเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปหาเก็บผักนำขอบฮั้ว แล้วผักอีเลิศ ใบบักกอก ยอดใบบักกอก อิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็มากินกับข้าวเหนียวค่ะ ปลาดุกตัวหนึ่งได้บักหลายเลยจ้ะเนี่ย แซ่บค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บคัก